สบายดี FC ทางใต้ทางไกลเด้อ FC ทางลาวและไทย FC ต่างประเทศ FC ที่ฮักและฮักแพง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวจินนะสาวนุกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันไปสวนพี่น้อง ไปหาเบิ่งหมากถั่วที่พ่อกับแม่เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่เฮ็ดสวนมันพี่น้อง ว่ามันสิมีหมากบ่พี่น้อง พอเห็นลุงเพิ่นไปเก็บมื้อนั้น เพิ่นบอกว่าหลาย เพิ่นว่าพี่น้องนะ มื้อนี้บ่าวจินนะกับสาวนุกกำลังสิเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องไปลุ้นกันว่ามันสิมีบ่พี่น้อง พอได้มาเป็นอาหารยามแลง สาวนุกกำลังให้น้ำ มวยเด้อพี่น้องเด้อ กล้องบึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอยู่ ขอโทษด้วย เราขออภัยหลาย กล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใดพี่น้อง เอาพี่น้องไปดูกันเลย
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสวนแล้วพี่น้อง จอดรถไว้ บางท่านเพิ่นก็หัวอยู่หัวหยอง หัวฟูหัวฟู จอดรถไว้ ก็สิย่างเข้าไป
ย่างน้ำให้เว้น เว้น เว้น
พากันหาเก็บหมากถั่วมาเบิ่งสวนมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็พากันมาไฮ่มาสวน เมื่อวานนี่ก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง ก็สิว่าถ่ายคลิปหลายก็เกรงใจเจ้าของนาเนาะ ก็เลยแบบว่า เอ้า เฮ็ดซอยเพิ่นมันแล้ว เฮาก็หาเฮ็ดแนวอื่นนะ มื้อนี้ก็เมี้ยนมัดอนามัยเฮือนซาน ปั่นผอกปั่นผ้าแล้วก็พากันมาสวนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสวนมัน แล้วก็มาเบิ่งหมากถั่ว พ่อเพิ่นปลูกไว้เนาะ หมากถั่วไฮ่ รอชมรอติดตามนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เฮาก็มาฮอดสวนมันต้นครับพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่สวนเฮาเนาะ สวนปูเป๋บ่เฮ้ย สวนมันต้นปูเป๋ของเฮาเลยอยู่ฟากเบื้องพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่ให้น้องเบิ่งกัน นี่มันสวนมันต้นของปู่ พี่น้อง ฮอดป่าหมากถั่ววะ เก็บหมากถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บหมากถั่วทางหลังเจ้าเฮ้ย ຕັ້ງກະຕ່າໄວ້ກ່ອນ. ເກັບບັກຖົ່ວມາຕຳພີ່ນ້ອງ.
ทำเลย
ນີ້ບັກຖົ່ວໄຮ່ ນີ້ ປູກທຳມະຊາດ ຖົ່ວທຳມະຊາດ ປູກປະໄວ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວນມັນແຖວເຮົາເນາະ ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
อืม
ພາບນັ້ນມັນສວນມັນແຖວ
โอ้งามไหมมันเนี่ยสุดยอดเลย งามเลยมันนะไม่รอ
ຫາເລາະເກັບໝາກຖົ່ວກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເກັບເມືອແນ່ລະເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
เอาเมื่อห้ามนึงแล้ว
ກໍມາເກັບເມືອເຮັດຢູ່ກິນ
พอได้ต่ำแล้วเขาก็ได้
ເມືອຕຳ. ເຮີ້ຍ ຖືກະຕ່າໄໝລະ ກໍປົດມາຫາ. ເພິ່ນເກັບເອົາແນ່ ຈົນໄດ້ຫາບເມືອ ຈົນໄດ້ຂາຍພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ສັ່ງ ເຮີ້ຍ ຜູ້ເທິງ ຜູ້
ดึงออกมาเลย
ໄປ ດຽວຊິເອົາໄດ້ນະຜູ້
ดึงเอาแล้ว
ມັນແກ່ແລ້ວ. ເອົາ
ของเราก็มีนะสวน
ເອົາ ໄປເລາະເບິ່ງ ທາງພຸ້ນ.
เออป้ายังไงอันเนี้ย อันนี้ปลาบักทั่วเนี่ย
ມັນ
โอ้เนี่ย
ໜ້ອຍນ້ອຍເພິ່ນບອກ ນ້ອຍກໍເອົາ
โอ้
ນ້ອຍກໍເອົາບັດນີ້.
โอ้มันสุดยอดเลยงามไม่มันเลย
ປ່າໝາກຖົ່ວວ່າ ຜູ້
โอ้มากระเดือย
ພີ່ນ້ອງ ໝາກຖົ່ວຢູ່ຜູ້ປ້າຜູ້ເຮີ້ຍ ຜູ້
เออ
ຂ້ອຍກໍຊິໄປເອົາຄືກັນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖົ່ວເດີ ພໍ່ໃຫ້ ເກັບໝາກຖົ່ວ ເກັບມາຕຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍດີອ່ອນໆ. ປູກມັນແລ້ວເພິ່ນກໍປູກໝາກຖົ່ວປະໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອີ ເຮີ້ຍ ຕົ້ນໝາກເດືອຍເຮີ້ຍ
เลย
ນີ້
เออ เอาเลยครับมันไหม
ມາຕົ້ມບໍ່
อืม
ເອົາແລ້ວແມ່ຈ້າ ມັນທັນແກ່ເຮີ້ຍ.
ที่ว่าเป็นน้ำ
ຖົ່ວໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຂ້ອຍກິນນະໄດ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອ່ອນໆເລີຍ ຕຳແຊບໆ ຕຳແຊບໆ
พอได้ต่ำเลยแหละ มาขายมาขายแล้ว
ມາໄວ້ຂີ້ຕູ້ກິນ.
กินกับเจียวป่า
ເກັບບັກຖົ່ວມາກິນ ພໍໄດ້ກິນ. ເບິ່ງເບົາຈິນນະເອົານະເຮີ້ຍ ເປັນ ຈຸ່ມໆໆເຮີ້ຍ ມາພັນໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
สบายดีพี่น้องเด้อ มันยังไม่ได้ก็บอกเลย เอาตัวมันใหญ่เลย นี่ละ ตัวมันใหญ่
ถั่วให้ พอได้กินอยู่โอ้เอาแต่นี่ก็พอกินแล้วเฮ้ย
เก็บไว้ต่ำนะ
จะพอได้ต่ำ
ง่าย
เพิ่น
ภาพไม่เห็น
โอ้เพิ่นเก็บเมื่อเลยเลยเด้
ออกลายโอ้เทิงเฮ้ยโอ้โหโก้งเอาแล้วนี่ โอ้เทิงพูด
โอ้ซ้ำนี่ก็เหลือแล้วนะบ่ต้องกล้องเอาป้ามันแก่ซะ
มันต่ำแซ่บได้คนนี้ผมง่ายมันนี่ ให้มันต่ำแซ่บได้
โอ้ย
เอามันแซ่บเลย
เอ๊ะเอ๊ะน้ำพี่น้อง
มันเป๊ะไอ้
เออ น้ำน้ำน้ำ น้ำเกาะข่อยพี่น้อง
ซื้อ2,000เช้านี้ จงไว้2,000ถ่ายเลย
ป้าสวนมันพี่น้อง
พี่น้อง หลังจากที่เอามาคั่วพอกินแล้วก็ สิ ไปหาเบิ่งกบที่มัน ตกหลุม พี่น้อง หลุมท่านที่เขาขุดไว้นะพี่น้องเพราะว่า ลุงเพิ่นเคยมาเอาอยู่ ได้คือละโลอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เบ้า จินนะสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่ามันสิมีกบเข้าบ่ รุ่นกันพี่น้องเด้อ
กระต่ายจะไปป้าใส่ละบัดนี้ เก้าเจ้า
พอได้มา เจียวกินครับ มันทั่วนะพี่น้อง
ไปเก็บหมกถั่วนะ เอากระต่ายมา
โอ้มันแตกขาบตรงนี้ตัวนี้ หัวใหญ่มากเลย
ไปเอากระต่ายมาเด้อ
งามหามันยอดเลย
ถั่วพี่น้อง มันก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนมันต่อเด้อพี่น้อง สวนมันของ นะตั้งแต่ พากันมาเฮ็ดบุกเบิกบ่ได้ปลูกสำหรับพี่น้องก็ได้ไปทำงานก่อนเนาะ มาบุกเบิกป้าพี่น้องแตกขาบเลย ทางฝั่งนี้เขาจะห้องมันต้น ของไทยเขาเอิ้นมันสับปะหลังเด้อพี่น้องเด้ โอ้แตกขาบอยู่ ป้าดพี่น้องลำใหญ่อะไรนี่ สูงตึงเยอะตึงเยิงอยู่ ท่วมหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าดตัว แต่เรามาเป็นคนมาเบิกมาบุกมาถางเนาะพี่น้องแต่ว่าเวลาปลูกหาบ่ทันได้อยู่ปลูกซ้ำพี่น้องสนุกก็ได้ไปทำงานก่อน ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພາພີ່ພານ້ອງມາເລາະສວນມັນນະພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຖ້ວມຫົວເລີຍ ຮົ່ມລື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູສາດນອນຫຼິ້ນໄດ້ສະບາຍ. ເຂົາບໍ່ຢ້ານຍຸງ ນັ້ນ ເຂົາບໍ່ຢ້ານຍຸງ ພີ່ນ້ອງ ຍຸງ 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 ຍຸງກິນແລ້ວ ຍຸງກັດແລ້ວ.
ນີ້ຄືພື້ນທີ່ຕັດໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈະກຽມໄວ້ເຜົາ
ເຜົາຖ່ານ
ເພາະວ່າພື້ນທີ່ເອົາອອກຢູ່ໃນສວນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງຈະຕັດເປັນທ່ອນເປັນທ່ອນໄວ້ ລໍແຕ່ຖ້າເຜົາຖ່ານຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ຫຼາຍເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຖ່ານເປັນລາຄາຊ່ວງນີ້ນະ.
ເຂົາຕັດເຮັດສວນມັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສວນມັນ ສວນມັນນະພີ່ນ້ອງ. ໄປນຳກັນເບິ່ງ ບ່າວຈິນນະເຮັດ ເພິ່ນຊິພາໄປໃສ ມະກອກບໍ່? ຕົ້ນມະກອກກໍມີ. ຮະ?
ມີນ້ຳຢູ່.
ໄປທາງໃດ?
ນີ້ ອອກມານີ້
ປະມານມະກອກເຮີ້ຍ ມະກອກມີບໍ່? ຫ້າວບໍ່?
ຫ້າວບໍ່ຈັກ.
ສັດມັນມີນ້ຳບໍ່?
ໂອ້ ອອກງອກແລ້ວ ເອົາໄປປູກ.
ເອີ ໄປປູກ ປູກ.
ແມ່ນລະວະ? ນີ້ງອກມັນນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ມີນ້ຳເສີຍ ມີຈາວນີ້ ໄປ
ໄປ. ຍັດໃສ່ນະ ໄດ້ທັງໝາກຖົ່ວ ໄດ້ທັງໝາກພ້າວ ສວນ ມາ ປ່າມັນ ເຮົາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນສວນມັນເຮົາເອງ ສວນມັນສຳປະຫຼັງພີ່ນ້ອງ ຫົກແລ້ວ. ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ມືບ່າວຈິນນະເອົາໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ເຮີ້ຍ
ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່?
ຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວວະ ເບິ່ງໄດ້ ເບິ່ງໄດ້. ຖົ່ວອິດ ອິດມ່ວງ.
ໂອ້ ເທິງບໍ່ຫຼາຍ ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍ
ເຈົ້າຮອດກາຍພຸ້ນເຈົ້າ.
ໂອ້ ຫົກໂຕນີ້ ຫົກໄປປ່າບໍ່ ເທິງຫົກ ຮຽບເລີຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເອົາໝາກຖົ່ວ ຖົ່ວສີແດງ.
นี่
เดี๋ยวแป๊บ
เอาไปเลย
พี่น้อง มันหลายเลยได้เฮ้ย
ขึ้นเอาเลย ขึ้นเอา
บ่าวจินนะเอาหมากถั่ว ถั่วไฮ่
ปีนมาเลย หนามใช่ปะนี่ โอ้
เฮ็ดแบบตัวนี้ อันนี้เฮ็ดแบบอะไรนี่ มา มา มา
พี่น้อง เอ๊ะ มีแต่หนาม ตาย
ตาย วันนี้หนามเกาะหัวเกาะหน้าเกาะตา เอ้า บ่าวแพนตกโพนพี่น้อง บ่าวจินนะตกโพน
ตกโพนพี่น้องเอ้ย เจ็บเตอะ พลิกลงมาเลยกินนี่
เอาหนามเกาะคอ
มันเพียง เอาเต็มเลยหนามผู้
ลุกได้ไหม เบิ่งบ่าวจินนะเอาต่อพี่น้อง ได้ทั้งหมากกระถิน ได้ทั้งหมากถั่ว ระวังตกโพนนี่ได้ ตกฝั่งนี้ไคแน่ บ่มีหนาม
มีแต่หนามพี่น้อง ตกโพนเจอหนามเลยนี่
ส่งขายาวก็บ่ใส่
เจ็บกว่าหนามปักหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ เสียงยนต์พี่น้อง น้องวุ่นๆ บ่าวจินนะเอาหมากถั่วอยู่ข้างโพน นี่คือสวนมัน มันต้น หรือว่าเรียกอีกภาษาหนึ่งภาษาไทยก็คือ มันสำปะหลัง แตกขาบไปพี่น้องพี่ แตกเขิบ แตกเขิบ แตกขาบ แตกขาบแล้ว บางลำก็ยังบ่ได้แตกขาบเลย บางลำก็แตกขาบแล้วพี่น้อง แตกขาบ
นก นก เถิงพี่
โอ้ ให้ย่างขึ้นไปพุ้น โอ้ พี่น้อง บ่าวจินนะอยู่เทิงพุ้น หวมหวม เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า กราบสบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย